วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 นายสุชีพ พัดทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง นางสาวบุษรากรถิ่นประคอง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง พร้อมด้วยพนักงานของสำนักงาน และนางสาวกันนิกาอินทผลา หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดระนอง จัดกิจกรรมวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ 13 ปี ภายใต้โครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ 13 ปี เป็นการรำลึกถึงวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ได้จัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารเพลและถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์จำนวน 5 รูป เพื่อเป็นสิริมงคลแก่สำนักงานและผู้เข้าร่วม 2. สารจากผู้บริหาร โดยนายสุชีพพัดทองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองจำนวน 2สารประกอบด้วย
กราบเรียนท่าน รองประธาน สภาเกษตรกร
สารจากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิธรรม
คนที่หนึ่ง อาจารย์สุรพันธ์เทียนไทย
เวชยชัย
ท่านนิยมแย้ม
สารจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองคนที่สอง
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และ 3 กิจกรรมจิตอาสา พิธีปล่อยพันธุ์ปลากระพงจำนวน 140 ตัว เพื่อเพิ่มจำนวนปลาในแหล่งน้ำ ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ นวมินทราชินี หมู่ที่ 3 ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง